สวัสดีครับพอกันอีกคือเก่าแล้วครับวันนี้ครับก็ บรรยากาศตอนนี้ฝนฟ้าก็กำลังสิลงมาเนาะ นี่ก็เลยมีโอกาสได้แวะมาเบิงนะครับ ฟาร์มอ้วนเสี่ยงนะครับอ้วนเสี่ยงฟาร์มนั่นแหละครับที่เคยอัปเดตเรื่องการ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ก็เลยมาเบิง ที่ท่านผู้ชมกำลังเบิงตอนนี้นี่เป็นลวดนะครับเส้นลวดที่ เอ่อ เจ้าของฟาร์มเพิ่นปล่อยกระแสนะครับกระแสไฟที่กันงัวนะครับแต่ว่าเขาก็อยากรู้ว่าวิธีการ ปล่อยกระแสงัวนี่เป็นจังไดเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งผู้เชี่ยวชาญผู้ ที่มีความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับนี่กำลังเฮ็ดพูดทั้งหมดครับอ้าว ตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ว่าเป็นหยังต้องเฮ็ด ลวดหนามนี่กันไว้ แล้วมันกันได้ได้อิหยังแน่เป็นจังไดแน่คนมันอันตรายส่ำใดครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิได้มาเว้าสอบถามเพื่อเป็นความรู้ครับราคาลางคนบ่ฮู้มาจับ อ่าซึ่งระหว่างช่วงปล่อยกระแสไฟนี่เกิดอันตรายบ่จังไดนะครับเดี๋ยวเฮามาเว้าคุยมาสอบถามเพิ่นนะครับนี่ นี่ก็เสี่ยแท็กครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้กำลังเฮ็ดหยังงอมๆเงยนี่ครับนี่
อัน ล้อมรั้วไฟฟ้า ลัดงัวไหมครับ
อ๋อแล้ว
เพื่อเฮาเพื่อเฮาสิได้ปล่อยงัวลงแปลงหญ้าครับ ให้เขาได้
อืม
ให้เขาได้แทะเล็ม เพราะว่างัวเนี่ยมันเป็นสัตว์แทะเล็มครับ เขาสิมีความสุขในการแทะเล็มครับ
อ่าแล้วง่วนมันบ่กระโดดข้ามบ่หยังบ่จังไดคันคันเฮาเฮ็ดจังซี่
ก็ งัวนี่ ที่แรกมันบ่ฮู้มันก็สิมาตำอยู่ครับ
อ่า
มาตำพอมาตำปุ๊บการที่เราปล่อยกระแสไฟฟ้ามานี่ พองัวมันมาถึกกับถึกลวดที่ปล่อยกระแสไฟฟ้ามามันก็สิเด้ง มันก็สิ
อ๋อก็แค่ว่ามันย้านบ่
แม่นครับมันสิกระตุกกลับคืน
อ๋อ
แต่ว่าการปล่อยกระแสไฟฟ้าของเครื่องปล่อยกระแสไฟฟ้านี่ มันสิบ่ได้ปล่อยตลอดครับ มันสิปล่อยมาเป็นจังหวะ มันสิปล่อยตึ๊บ ตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊กเพื่อสิให้งัวมาถึกปุ๊บ มันสิบ่ได้เป็นอันตรายต่องัวกับคนครับ
อ๋อ
ถ้าว่ามันปล่อยมาตลอดคือกระแสไฟในบ้านเฮานี่ มันสิเป็นอันตรายต่อคนกับงัว
อ๋อ
อันนี้คือมันสิปล่อยมาเป็นจังหวะ ตึก ตึกพอเฮา
ปล่อยเป็นช่วงๆเถอะ
แม่นครับเป็นช่วงๆ
เป็นจังหวะเข้ามาเนาะ
แม่นครับเป็นจังหวะพองัวมันถึกปุ๊บมันก็สิเด้ง มันก็สิสะดุ้งกลับคืนเออสะเดิด
เสดิร์ดแค่ว่าเฮาแบบเสดิร์ดเลยเนาะอืม
ครับ แล้วมันก็สิฮู้มันก็สิจำ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณครับมันก็สิจำ
อ๋อ ก็ใส่แบบนี้เฮาก็ย้ายไปอยู่หม้องใดก็ได้แม่นบ่
ได้ครับได้
อ่า
ตามทุ่งตามท่าก็ได้ขอแค่มีแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ลูกหนึ่ง
ครับ
ที่ป้อนไฟให้กับเครื่องที่ปล่อยกระแสไฟฟ้ามา
อะไรที่ผูกๆนี่มันเพื่อหยังครับเนี่ย
เพื่อคนครับย่านคนมา คนมา จับมาบายจังซี่ให้เขาฮู้ว่ามันเป็นแนวแนวแนวไฟฟ้า
อืมบ้านนี้พื้นที่เฮาแบบอยู่จังซี่บัดนี้ชาวบ้านชาวซองเขาบ่ฮู้นี่เกิดเขามาจับนี่เพิ่นมันจะเป็นจังไดครับ
คือ กระแสไฟฟ้าเนาะครับ มันก็มีอันตรายต่อทั้งคนทั้งสัตว์ เพราะฉะนั้นในการใช้เราก็ต้อง
อืม
ระมัดระวังในการใช้ครับ คือ
แล้วเปิด
เราสิบ่ได้เปิดหมดมื้อหมดเว็นครับ
อ๋อ
เพราะว่างัวเราเป็นงัวระบบเลี้ยงแบบ แบบขังโรงเนาะครับ แบบยืนโรงเนาะครับ ให้มันกินในโรงแล้วหาหญ้าไปให้ บัดนี้งัวคันยืนโรงโดนๆหลายมันมันเกิดความเครียด มันเฮ็ดให้งัว
อ่า
เอ่อบ่มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็บ่ บ่กัดสัตว์บ่เฮ็ดหยังให้เราเพราะฉะนั้นลูกมันก็สิบ่บ่ดกบ่หยังนะครับ
อ่าถ้า
ก็เฮ็ดให้บัดนี้เราก็สิมาปล่อยช่วงเวลาจักบ่ายสามนี่ครับ บ่ายสามหรือว่าสี่โมงแลงปล่อยให้มันย่างจักชั่วโมงหนึ่งพอให้เงาะได้คลายเครียด
อ๋อปล่อยปล่อยเป็นเวลาว่าเถอะ
บ่ได้อยู่แต่ในคอก ครับปล่อยเป็นเวลาครับจักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงจั่งซี้เราก็ปิดเครื่องไว้ครับ
อืม เคยได้ยินแต่ว่าไอ้เลี้ยงกรงตับเลี้ยงไก่เนาะ
ครับ
อันนี้เลี้ยงงัวบ่เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบกรงตับก็เลยว่าเฮาบ่ได้ขังตลอด
แม่นครับ
ปล่อยให้มันรีแลกซ์ปล่อยให้มันมาหากินให้อารมณ์ดีแน่ร่าเริง
แม่นครับ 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 ปล่อยให้มัน
เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ต่างๆเอ่อ
แม่นครับ ก็คือคนเรานี่แหละครับ
เนื้อที่จักไร่หม้องนี่ที่ปล่อยนี่ปล่อยเลี้ยงงัวให้กินบริเวณนี่
ประมาณไร่กว่าๆครับ
โอ้ไร่กว่า
แต่ว่าลวดแบบนี้เราสามารถล้อมได้ถึง หลายไร่นะครับ ห้าหกไร่ก็ได้สิบไร่ก็ได้
อืม ไอ้ปล่อยสิบไร่นี่หมายถึงว่าใช้
ลวดแบบ ใช้เครื่องเครื่องเดียวนี่
แบตเตอรี่ส่ำใด
ก็
แบตเตอรี่เครื่องเดียว
ครับแบตเตอรี่หรือว่าไฟบ้านก็ได้ครับ
อ๋อมันจะมีหม้อแปลงมีหยังแบบ
แม่นครับ มันสิมีเครื่องแปลงแปลงไฟครับ
อ๋อมีเครื่องแปลงไฟเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเครื่องแปลงไฟครับที่
มันสิมีเครื่องแปลงไฟ
เสี่ยแท็กเพิ่นได้เฮ็ดมามาสำหรับการเอาขึงลวดให้งัวเนาะ
ครับ
ขึงลวดให้งัวกินหญ้ากันบริเวณบ่ให้งัวออกนอกพื้นที่บ่กักบริเวณว่าง่ายๆแต่ว่าให้กินหญ้าแบบมีความสุข
แม่นครับ ให้เขาได้ย่าง
อ่าปล่อยช่วงรีแลกซ์เนาะ
ให้เขาได้ย่างได้แทะเล็ม เพราะว่างัวเป็นงัวเป็นสัตว์แทะเล็มครับ
อ๋อ
เขาสิมีความสุขในการแทะเล็ม
ก็เลยต้องกักบริเวณแบบให้กินอยู่ในพื้นที่
แม่น
เฮาก็บ่ต้องกังวลว่าย่านงัวหนีเตลิดไปไสเนาะ
แม่นแม่นครับ แม่น
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับวิธีการก็เอิ้นว่าวิธีการบริหารจัดการเนาะการดูแลแบบง่ายๆบ่ต้องไปห่วงว่าอู้ปล่อยงัวไปพุ่นกินข้าวกินน้ำชาวบ้านเนาะ
แม่นครับ แม่น
เฮาก็เลี้ยงบริเวณของเฮามีมีธงหญ้าพี่อู้พี่น้องเอ้ยพี่ มีแต่หมองหญ้างามขนาดเลย อ่ะเราเลี้ยงงัวนี่ มันต้อง เฮ็ดหยังไงครับตอนนี้มีมีการบริหารจัดการจังไดตอนนี้
ตอนนี้เลยก็เลี้ยงงัวอันดับแรกเลย แปลงหญ้าครับสำคัญที่สุดเลยครับ
มีแปลงหญ้าบ่
มีครับ
มีเนาะ
มีครับ ก่อนก่อนคิดสิเลี้ยงงัวเลยสำหรับมือใหม่เนาะครับ จะต้องมีแปลงหญ้าเลยครับ อันดับแรกเลย ถ้ามีแปลงหญ้าคือเราสบายครับ
อ๋อต้องวางแผนล่วงหน้าเลยเนาะว่าก่อนเฮาสิซื้องัวเนาะ
แม่นครับต้องต้อง แม่นครับ
เตรียมหญ้าไว้เลยปลูกจัก สองสาม เดือนเนาะ
แม่นครับ ปลูกไว้ก่อนเลยครับ
ไปสั่งสั่งงัวมาปุ๊บได้มีหญ้าให้กินเลย
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่า หญ้าแถวบ้านเรามันก็หลายหลายก็จริงอยู่ครับ แต่ว่า เวลาหน้าไร่หน้านาจั่งซี้ก็ต่างคนก็ต่างลงไร่ลงนา เราก็บ่กล้าไปเกี่ยวกับเขา
อืม
ลางเทื่อก็เขาอาจสิฉีดสารเคมีฉีดอิหยังจั่งซี้
โอ้แม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี
เป็นอันตรายต่องัวเราครับ เราเราบ่รู้ครับ
มือ อืมไม่เห็นเห็นจังคือจังสวนร่องอ้อยนี่เขาไปฉีดหญ้าฆ่าหญ้า มีเกษตรกรที่เลี้ยงงัวนี่ไปเกี่ยวหญ้า โอ้โหอันตรายครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
มีผลกระทบบ่คันเขาไปเกี่ยวหญ้าที่เขาฉีด
มีแหละครับ
นั่น
คันว่างัวกินเข้าไปก็อาจถึงชีวิตได้ครับ
โอ้อันตราย
อาจตายได้ อันตราย
อันตรายเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการ บริหารจัดการสิเนาะ
แม่นครับ แปลงหญ้าสำคัญที่สุดครับ
ยิ่งยิ่งเขามีบริเวณเลี้ยงงัวแบบนี้เนาะคือสิดีเนาะ
ดีครับ ดีครับ
อืม
ถ้าว่ามีบริเวณหลายหลายคือจั่งประมาณห้าไร่สิบไร่นี่ แทบสิบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัวเลยครับ ปลูกหญ้าแล้วก็ปล่อยงัวเดินแทะเล็มทั้งมื้อเลยก็ได้หมดมื้อ
อ๋อหมดมือเลยเนาะ
แม่นครับ
ปล่อยเขาอิสระอยู่สิอยู่บริเวณในเนื้อที่ที่เฮา
ปล่อยให้เขาอิสระเลยครับ แม่น
กักบริเวณนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับผู้ใดที่มีที่หลายหลายนี่เหมาะแรงครับในการล้อมรั้ว
นี่ อื
เพื่อสิปล่อยงัว
ม พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศครับท้องฟ้าฝนกำลังสิตกช่วงนี้ช่วงเดือนเดือนกรกฎาคมสิเข้าพรรษาแล้วนี่
ได้หลาย
ฝนฟ้าก็มา นี่เพิ่นก็เตรียมปักเขตปักแดนไว้นะครับปักหลักแล้วก็ผูกเชือกผูก พลาสติกนะครับให้เป็นสัญลักษณ์เขาเห็นง่ายๆบางคนยางบ่แม่นยางต่ำเอ๊ะหยังเนาะมาซั่นมามาต่ำมาซุ่น ตามที่เสี่ยแท็กเพิ่นอธิบายเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นะครับว่า เอ่อการปล่อยระยะไฟฟ้าก็เป็นระยะระยะแล้วก็ มันก็บ่ถึงอันตราย
ครับ ก็ใช้โดย
อ่า
เชี่ยวชาญหน่อยหนึ่งครับ ศึกษาข้อมูลนิดหนึ่งในการใช้เครื่อง
อ่า อ๋อตตอนนี้เราต้องศึกษาเนาะ
เครื่อง แม่นครับ ศึกษาครับ
เบื้องต้น
เพราะว่ามัน มันเป็นกระแสไฟฟ้าเนาะ มันมีผลต่อชีวิต
อ่า
ของทั้งสัตว์ทั้งคนเลี้ยงนี่แหละครับ ก็ต้องศึกษา
เพราะฉะนั้นยังคือจะเฮาพื้นที่ส่วนบุคคลเฮาก็คนอื่นเขา
เขาก็บ่ควรสิบ่เข้ามา
<laughs> บ่บ่บ่ควรสิเข้ามายุ่มย่ามเนาะว่าง่ายๆอ่า
ครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ได้ปล่อยตลอดครับ
อืมนี่ครับเพิ่นปลูกหญ้าเห็นบ่นี่
ในขณะเวลาที่เราปล่อยเราก็อยู่เบิ่งนำครับก็บ่แม่นว่าสิปล่อยปละทิ้ง
อืมอย่าบ่ได้ปล่อยละเลย
แม่นครับ
บ่ได้ปล่อยซุ่มสี่ซุ่มห้า
แม่นครับ บ่ได้ปล่อยทิ้งไปเลย
อืมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคันว่าอยากเบิ่งงัวอยากมาเบิ่งธงหญ้าพูนธงหญ้าแม่นอยู่พูนบ่เนี่ย
แม่นครับ
ธงหญ้าแพงโกลาเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเพิ่นเกี่ยวได้แล้วแม่นบ่
เอ่อ ได้ผลผลิตแล้วครับ กำลังเริ่มตัด
จักเดือนจักเดือนกันเกษตรกรเพิ่นอยากปลูกหญ้าแพงโกลานี่เพิ่นต้องปลูกได้ประมาณจักเดือนถึงเก็บเกี่ยวได้
เอ่อ ผมปลูกสองเดือนนี่ครับ ก็เกี่ยวให้งัวได้แล้วครับ
นั่น
เพียงแต่ว่าเกี่ยวรอบแรกนี่ มันสิมีหญ้าธรรมชาติ แทรกเข้ามานำ
เนาะหญ้าอื่นๆปนมานำ
แม่นครับ แต่ว่าหญ้าธรรมชาติงัวก็กินได้หมดคือเก่านั่นล่ะครับ
อ่า
หญ้า หญ้าแพงโกลาก็เกิดขึ้นประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ายิ่งตัดเท่าใด
อืม
หญ้าแพงโกลาก็สิขึ้นมาขึ้นมาดีเท่านั้นครับ
อ๋อยิ่งแห้งตัดแห้งออกดีแห้งแตก
แม่นครับ ประมาณสองสามรอบก็สิบ่มีหญ้าธรรมชาติแล้วครับสิมีแต่แพงโกลาอย่างเดียวเลย
แล้วเป็นหยังคือจังว่าหญ้าแพงปลูกคือตัดสินใจปลูกหญ้าอ่าแพงโกลา หญ้าแพงโกลามันมันมันดีจังไดมันมันเป็นจังได
หญ้าแพงโกลาก็มันมันมีโปรตีนสูงครับ โปรตีนสูงงัวกินแล้วอ้วนอ้วนที่
อ๋อ ปริมาณการกินของงัวที่ว่าว่าว่าโปรตีนสูงเนี่ย ประมาณเอ่อเท่าเท่าใดจักกิโลต่อต่อมื้อที่ว่างัวกินแล้วมันมัน มันมันรับได้นะ
เอ่องัวเฉลี่ยแล้วมื้อหนึ่งกิน กินอาหารนี่ถ้าเป็นหญ้าสดนี่ครับก็ประมาณสามสิบกิโลต่อต่อตัว
โอ
ต่อต่อ้ต่อมื้อ
สามสิบกิโล
ครับ
ก็ถือว่างัวนี่อยู่ได้สบายๆเลย
แม่นครับ
การเจริญเติบโตก็
ก็พอเพียงเพียงพอในการไปสันดาปของร่างกายงัวไหมครับ
เพียงพอ อ๋ อ อืม นี่แหละครับพี่น้องครับเบิ่งครับนี่บริเวณเนื้อที่ทั้งหมดนี่จักไรหม้องนี่
ทั้งหมดนี่ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับ
บัดนี้เฮากักบริเวณเฮากักเป็นเป็นช่วงๆแม่นบ่นี่
ก็แม่นครับเรากักได้ช่วง
อ่า
ช่วงพอให้งัวได้ย่างย่างรีแลกซ์ย่างออกกำลังกายครับบ่ได้ให้เขาเครียดเกินไป
บาดนี้คอกอยู่ทางพุ่น
แม่นครับผม
วิธีการปล่อยคอกมาบ่ให้งัวไปนี่เฮาสิเฮ็ดจังได
ก็ที่แรกเราก็ต้องจูงจ่าฝูงครับ งัวมันสิมีจ่าฝูงของมันอยู่
อ๋อ
เราจูงจ่าฝูงมา มันก็สิย่างตามกันมาแหละครับ
โดยธรรมชาติงัวมันสินำจ่าฝูง
โดยธรรมชาติ แม่นครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ
บัดพอเราเฮ็ดซ้ำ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 ทุกมื้อทุกมื้อไป มันก็สิจำได้ครับงัว
อืม เฮาเฮาเฮาจำเป็นต้องขึงลวดมาจากคอกเลยบ่
บ่จำเป็นครับ
อ๋อ
ก็บ่จำเป็น
บ่จำเป็นเฮ็ดเป็นร่างงัวมาตลอดบ่จำเป็นเนาะ
บ่บ่บ่ต้องครับก็ไล่มาไล่มาแค่จ่าฝูงตัวเดียว
แต่ อ่า
เห็นมาตัวหนึ่งสองตัวมาแล้วก็ลืมๆตามกันมาเลยล่ะ
เดี๋ยวมันกลับมาเป็นฝูงเอง
แม่นครับผม
อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ วิธีการเลี้ยงงัวนะครับก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้นะครับเด้อครับอ่าท่านผู้ชมที่อ่าสนใจอยากเลี้ยงงัวนะครับว่าการดูแลและการให้อาหารการหาวัชพืชต่างๆให้งัวกินเนี่ยสำคัญครับต้องเตรียมตัวไว้นะครับต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้า
แปลงหญ้าสำคัญที่สุด
แปลงหญ้ามันเป็นอาหารเนาะมันแปลงหญ้าต้องเป็นเป็นอาหารเราต้องเตรียมไว้
แม่นครับ
นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าเราได้ข้อมูลได้ความรู้หลายเติบครับจากการที่เราได้มาเบิ่งการ ขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับป้องกันบ่ให้งูออกนอกบริเวณแล้วก็ วิธีการ เอ่อเขาเอิ้นว่าวิธีการเตรียมตัวเตรียมตัวการเลี้ยงงัวสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังมาศึกษาเรียนรู้ครับก็คลิปนี้ถือผมถือว่า มีประโยชน์หลายนะครับที่ เกษตรกรที่คิดอยากเลี้ยงงัวครับแล้วเลี้ยงงัวนี่มันดีจังไดเลี้ยงงัวนี่มันดีจังไดถึงถึงถึงตัดสินใจเลี้ยงงัวบัดนี้
เอ่อ ดีบ่ดีจั่งใดตอนนี้ผมก็สรุปบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
แต่ว่าในความคิดผม ผมมองว่า ต้นทุนในการใช้เลี้ยงวัวมันต่ำ มันต่ำครับ แล้วมันลงทุน ลงทุนทีเดียวเลยครับ
อืม
สมมุติว่าเราซื้องัวมาแม่หนึ่ง งัวแม่หนึ่งอยู่ได้ยี่สิบสามสิบปี
หมายถึงว่างัวแม่งัวแม่นี่ออกลูกได้
ถึงยี่อายุยี่สิบปีสามสิบปีครับ งัว
เริ่มตั้งแต่ลูกแรก
แม่นครับงัวอายุยืนเลยครับ
อ๋อนั่นแปลว่าเขาได้ผลผลิต เป็นสิบยี่สิบตัว
แม่นครับ มันเป็น มันเป็นการลงทุนทีเดียวแม่นครับ
ลงทุนครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าผลผลิตออกมาเป็นสิบยี่สิบปี
แม่นครับ ผมก็เลยสนใจหันมาเลี้ยงงัวนี่แหละครับ
ไอ
เพราะว่าที่ผ่านมา
อื ม
เราก็ลองมาทุกอย่างแล้วเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับการเกษตร ก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายอย่าง
สมมติว่ามีเงินผมมีเงินหนึ่งล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่ง
ครับ
อ่าผมไปฝากแบงก์ผมคิดว่าผมจะได้ดอกเบี้ยจักบาท
อันนี้ก็บ่รู้เด้อครับ แล้วแต่แบงก์ แบงก์สิให้ดอกเบี้ยหลายปานใด
อ๋อแต่แต่โดยเฉลี่ยเลยปีหนึ่งสมมติว่าหนึ่งล้านปีหนึ่งเนี่ยได้ประมาณจักบาท
ผมบ่เคยฝากฮอดล้านหนึ่งจักเทื่อ เพราะว่าบ่มีเงินครับ
<laughs> อ่า แต่ว่าดอกเบี้ยก็ได้บ่กี่พัน
แม่นครับบ่กี่พันครับ
อ่าแต่ว่าคันเฮาฝากดอกเบี้ยในการซื้องัวมามาเลี้ยง
ครับ
ปีหนึ่งเขาได้ได้กำไรจักบาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
สมมุติว่าเรามีเงินล้านหนึ่งเนาะครับ
อ่า
ถ้าคิดสิเลี้ยงงัวน่ะ
ล้านหนึ่งได้จักตัว
โอ้ ล้านหนึ่งได้หลายตัวเดะครับ
แน่นบ่
แม่นครับ คันว่า
เฉลี่ยลองลองคำนวณเลยเฉลี่ยล้านหนึ่งเอาสมมติล้านหนึ่งเอา
ล้านหนึ่ง โอ้ สิบห้าสิบหกตัวนี่ได้สบายสบายเลย
สิบห้าสิบหกตัวนี่ราคาตัวจักบาท
ได้แค่ตัวละหกเจ็ดหมื่น
อ่าหกเจ็ดหมื่นอ่าโอเคแต่ประมาณสิบกว่าตัวเอา
ครับ ครับ ถ้าว่าสิเลี้ยงสายสวยงามก็ตัวละแสนสองแสนนี่ก็
อ่าสิบตัวก็เออสิบตัวก็ล้านเนาะเออเออสิบตัวล้านเนาะอ่ะโอเคทีนี้
เออก็ประมาณสิบตัวครับแม่น แม่นครับ
ดอกเบี้ยต่อปีวะนี่ถ้าซื้อตัวแม่มาเนาะ
แม่นครับ ดอกเบี้ยคือลูกมันล่ะครับ
ลูกมันเนาะ
แม่นครับ
กำไรกำดอกเบี้ยต่อปียังหน่อยๆลองคิดเล่นๆเอา
สมมุติว่าปีลูกครบ
อ่า
ลูกครบขวบหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งนี่ อย่างขายบ่ได้เลยก็สี่หมื่นห้าหมื่น
ต่อโต
ต่อตัวครับ
นั่นแปลว่าอ่ากำไรเฮานี่
อันนี้เราก็บ่ได้คิดราคาสูงนะครับ เราคิดต่ำต่ำ
อ่าคิดค่าต่ำๆไปก่อน
สามหมื่นสี่หมื่นนี่ได้แท้ๆครับ
ต่อปี
ต่อปี
ต่อแม่ไอ้ต่อต่อโตเลยเนาะ
ต่อตัว ต่อแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง
อ่าเมื่อกี้เขาได้สิบตัวสมมุตินะ
แม่นครับ
เมื่อกี้สิบตัวบัดนี้
แม่น
ได้ดอกเบี้ยมาแล้วตัวละสามสี่หมื่น
แม่นครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับได้กำไรเป็นหลายแสนนะครับ
แม่นครับ แล้วก็หักต้นทุนก็ ผมให้ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร
อืม
ของของของรายได้ทั้งหมด
ครับ
ถ้าสมมุติ สมมุติว่าล้านหนึ่งก็หักไปเลยสามแสนสี่แสน เป็นค่าต้นทุนที่เหลือก็คือกำไรดอกเบี้ยเราที่เราลงทุนมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมบอกว่าท่านผู้ชมกำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะอ่าอยากหูเรื่องเล่าต่อไปว่า เอ่ออนาคตการเลี้ยงงัวเป็นอาชีพ และการเลี้ยงงัวการวางแผนในอนาคตคือการปลูกหญ้าเตรียมดินเตรียมหยังปลูกหญ้านี่ล่ะเลี้ยงงัวบัดนี้ ว่าเฮาสิได้เงินหลายได้หน่อยได้หลายปานใดนี่เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์งัวแล้วก็มาเบิ่งเบิ่งงัวงามๆของเพิ่นเนาะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตาม ช่อง YouTube นะครับนันพงพาเที่ยวนะครับเด้อผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งงัวงามๆเดี๋ยวผมจะแวบหนึ่งไปเบิ่งงัวเพื่อให้ท่านผู้ชมว่าหนาเรียกทำใดนะครับตอนนี้ผมเบิ่งภาพมาเบิ่งการวิธีการเฮ็ดลวด ป้องกันงัวนะครับนะปล่อยกระแสไฟฟ้าเลี้ยงงัวแล้วก็เอาหูวิธีการวางแผนแล้วก็หูประเมินราคาแล้วว่าเงิน เฮาสิวางแผนอนาคตแบบใดนะครับได้กำไรทำใดมื้อนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายเติบ มื้อนี้ต้องขอบคุณเสี่ยแท็กนะครับที่ให้ข้อมูลครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ